ตชด.ร้อย 336 จิตอาสาทำความสะอาดแหล่งท่องเที่ยว กองร้อย ตชด. 336 ปางหมู จัดกำลังพลจิตอาสาทำการพัฒนาทำความสะอาดแหล่งท่องเที่ยวถ้ำปลา หลังจากถูกน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มจนเสียหาย เมื่อเวลา 9:30 น.ของวันที่ 13 สิงหาคม 2567 พันตำรวจโทธวัชชัย สุรินตะ ผบ.ร้อย ตชด. 336 จิตอาสา 904 รหัส 32ก 084 พร้อมกำลังพลจิตอาสา และกำลังพลชุดช่วยเหลือผู้ประสบภัย ร้อย ตชด. 336 รวม 15 นาย ร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติถ้ำปลา น้ำตกผาเสื่อ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้นำรถบรรทุกน้ำ 6 ล้อ เข้าช่วยเหลือพัฒนาทำความสะอาดแหล่งท่องเที่ยวถ้ำปลา หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่ ถผ 1 หมู่ที่ 1 ตำบลห้วยผา อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งได้รับผลกระทบน้ำป่าไหลหลากฉับพลัน ทำให้พื้นที่มีเศษซากต้นไม้ กิ่งไม้ วัชพืช และดินโคลนสะสมในพื้นที่ สำหรับแหล่งท่องเที่ยวถ้ำปลา ขึ้นกับอุทยานแห่งชาติถ้ำปลา น้ำตกผาเสื่อ เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในแต่ละปีจะประสบกับปัญหาน้ำป่าไหลหลากจากลำห้วยน้ำห้วยผา ไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่แหล่งท่องเที่ยว และกระแสน้ำได้ซัดทำลายสิ่งปลูกสร้าง อาคารสำนักงาน และกำแพงรั้วเสียหายมาหลายครั้ง News24 สถานีประชาชน ทศพลภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน